ห่างหายจากเกมนี้ไปนานมากอะ Half Minute Hero หลังจากที่ NTV ช่วยโลกได้ครั้งก็เดินทางกันต่อกับคาราวานเพื่อไปที่เมืองต่อไป ดูซิว่า Evil Lord ต่อไปจะเป็นยังไงอ้าว ครั้งต่อไปที่ Half Minute Hero Fire Starter นะครับ ก็เอาจริงๆ ผมลืมเนื้อเรื่องไปแล้วด้วยซ้ำว่า <laughs> ก่อนหน้านี้มันมีอะไรนะ ก็โอเค ไม่มีอะไรมาก เกมนี้ก็สู้ๆกันไปใน 30 วินาทีนะ มันมีปุ่ม save ไหมว่าทำไงอะ เมนู save save กดปุ่ม กด X กด X แล้วก็กดที่นี่ใช่ไหม Enter โอเคครับ ก็อย่างนี้นี่เองนะ โอเคครับ ก็มาด่านต่อไปเลย เอานี่มันที่เดิมนี่หว่า ผม save ไปแล้ว เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันครับ ก็มา Fire Starter เริ่มกันเลย เอากดผิดอีกแล้ว ติดปุ่มเกมโซนิก <laughs> เดี๋ยว ติดปุ่มเกมอินาซึมะด้วย เอาเป็นว่า select equipment กันหน่อย อันนี้เราก็มีแค่shield นะครับ ที่ทำอะไรไม่ได้ leather hat อย่างเดียว shoe อย่างเดียว Hattie Talk นี้เพิ่มโอ้3อย่างแน่นอนดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้เราใส่คลับลบ20 ความแม่นยำแต่บวก3ความโจมตี แล้วเราจะใช้คลับทำไมเนี่ย ไอ้ดาบนี้บวก1บวก1บวก1บวก2บวก3แต่ลบ20บวก2แต่บวก30แล้ว Bug Swatter เนี่ย <laughs> เอาไว้ตีพวกแมลงใช่ไหม งั้นเราก็ต้องเอา Bronze Sword แหละเนาะ มันดูโหดสุดแล้วอะ โอเคครับ มา Bronze Sword แล้วกัน เข้าไปเลย สตาร์ท ไม่ใช่มันเป็นด่านแมลงนะเว้ย เราไม่ได้เอาที่ตีแมลงมา Half Minute Hero บทที่ 4 ก็สำหรับใครที่เพิ่งมาดู channel นี้ก็ช่วยกด subscribe กันด้วยนะครับ มา Fire Starter สำคัญมากเลย เพราะว่าตอนนี้channel ผมอะ subscribe ยังน้อยอยู่เลย ก็มา แล้วก็ <laughs> ยังไม่ได้บอกเลยว่าเอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ channel Natapongz TV นะครับ และนี่ก็คือเกม Half Minute Hero PSP นั่นเองครับ มา <laughs> ให้เผาทุกอย่าง ไอ้นี่บอก โยกราฟบอก เอ้ย มา ฉันคือ Fire Evil Lord นะเว้ย มา ก็แหมนี่มันแย่มากเลย ไอ้ Evil Lord เนี่ยมันเริ่มจะไล่บนอีกแล้ว โอเคครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ป่ามันถูกเผาแล้ว มันมีบางคนเผาป่า คิดว่ายังไงดี โอ้ย แต่ว่าตอนนี้เราแบบยุ่งมากเลยเนี่ย ฉันหวังว่า ไอ้ไฟนั้นมันจะสามารถหยุดเองได้ <laughs> เดี๋ยวเอ้ย แต่ว่าเราก็ไม่สามารถหยุดมันได้นะ เราต้องช่วยทั้งคู่เลย โอเค มา เพลงเป็นยังไง โอ้โห เฮ้ย เพลงมันไม่ใช่แบบที่เราเคยผ่านมานี่หว่า โอ้ อันนี้ Barrel Head 150 โอเค มาออก เพลงมันไม่เพราะเหมือนอันเก่าเลยอ่ะชอบเพลงเก่ามากกว่า ที่มันเป็นตื้อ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 ครับเฮ้ยเดี๋ยวเกือบตายแล้วเนี่ยเฮ้ยเกือบตายแล้วนะ4 วิ แล้วเอาเทพธิดาอยู่ไหนอ่ะ ทำไมเราซื้อไม่ได้อ่ะ แปลกแฮะอย่างนี้เราจะ reset เวลาได้ไง หมดเวลา30 วิแล้วนี่แหละคือเวลาที่ฉันต้องการ โอ้โห What อะไรเนี่ย อีกแล้วต้อง retry แล้วคือ ไม่เอา intro ได้ปะ แต่ว่า30 วิมันจะทำยังไงอะ ถ้ามันไม่มีไอ้ตัวเทพธิดามาช่วยอะหรือว่ามันอยู่ที่อื่นแล้วผมมองไม่เห็นเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ขอดูหน่อยเทพธิดาไปอยู่ไหน ฮัลโหลเทพธิดาอยู่ไหน โอ้โห เลือดจะหมดโอ้โห ตาย เลยเหรอเดี๋ยวดิ ตายง่ายไปเปล่า ตายอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวดิ เอาไงดีซื้อ barrel head แล้วก็ ซื้อ herb ไม่ได้เพราะเงินหมด <laughs> เดี๋ยวดิอย่างนี้ก็ได้เหรอ ซื้อ herb มาซื้อ herb มา แล้วก็ใช้เลยครับ เอาเป็นว่ารีบไปรีบไปรีบไปดิ รีบไปรีบไปเอานี่เหรอนี่เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้ใช่ไหมที่มีเทพธิดาโอ้โห แล้วก็ไปจมอยู่ตรงนั้นตั้งนานโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เฮ้ยมันมีบัฟฟูนที่อยู่ตรงไอ้ถ้ำทางเหนือที่มันไปก่อไฟอ่ะ ฉันพยายามจะหยุดมันแล้วแต่ว่าไม่ได้เลย ช่วยไปหยุดมันให้หน่อยโอเคโอเค ซื้อ Rock Axe ได้ ซื้อForest Stew ได้นะครับแต่ว่าเราต้องจ่ายเงิน reset เวลาไว้ก่อนนะ เอาเป็นว่ามา ออกจากวิลเลจมา เฮ้ยไฟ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 ร้อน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 โอ้โห เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฝั่งนี้มีอะไรไหม เก็บเวลเก็บเวลเก็บเวลโอ้ยร้อนร้อนร้อนไฟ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 โอ้โหไฟ ไฟใจเย็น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 เราขอเก็บตังค์ก่อนฟาร์มตังค์แป๊บมาอยู่มากกว่าอีวิลแล้วอ๋อแปลว่าตอนนี้เราสามารถไปฆ่าได้แล้วใช่ไหมแต่ว่าเราขอแบบเติมเลือด เติมขวานมา ออกจากวิลเลจไป ไปทำทางเหนือทำทางเหนือทางเหนือเข้าไปเลยดีมาก ไอชื่อว่าแบทบอกอะชู เอ้ยบ้าเอ้ยตอนนี้มันมีอะไรเนี่ยฉันเกลียดการเป็นหวัดหรือเป็นอะไรเนี่ย หรือเป็นภูมิแพ้เออ ฉันควรจะเผาป่าก่อนที่มันจะมีไอ้พวกละอองอะไรออกมาเฮ้ยแกเป็นใครเนี่ยฉันไม่ยอมจะเผาป่านะเนี่ย แกมาหยุดแล้วมาดิตีดิตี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 โอ้โหชิวชิว ไอ้ชิวไอ้นี่ จมูกของฉันมันไม่ยอมจะอะไรเลยโอ้ บัณฑิตทริโอจะไม่ลืมเลยเอ้ยแกจะต้องแบบ เสียใจที่มาทำอะไรแบบนี้อะไรของมันเนี่ยมันว่ามันทำไมมันต้องมาเอ้าเฮ้ยเพลงกลับมาแล้วเพลงในเกมกลับมาแล้ว อ๋อพอดับเพลิงไปได้ก็คือ เพลงกลับมาปกติเลยอ้าวเซซิเลียขอมาอยู่ในปาร์ตี้ของเราแล้วงั้นก็ไป โอ้เพลงนี้เพราะจริงเฮ้ย ช่วยเรายิงธนูด้วย อย่างเท่มาเก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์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 ไปเข้าวิลเลจแล้วก็จ่ายตังค์300มาแล้วก็ ออกจากวิลเลจไป ถึงเวลาไปสู้บอสแล้วมั้งเนาะ มา เจอกันเลยกับไอ้บอสไฟ บอสไฟเหรอบอสไฟเหรอตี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 โอ้โหชิวๆเลยนี่หว่า เอ้ย อะไรของมันเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ quest เคลียร์แล้ว โอ้ขอบคุณมากตอนนี้ป่ามัน safe แล้วนะ ฉันอยากจะไปกับเธออยู่นะแต่ว่าต้องปกป้องป่านี้ แต่ว่าฉัน สัญญาเลยว่าถ้าเมื่อไหร่เธอเนี่ยจะต้องไปสู้กับ Evil Lord เนี่ยฉันก็จะไปช่วยโอเค เฮ้ยอันนี้มีของจะให้โอเคครับ ได้ Barrel Armor มา ก็คือที่เราใช้ด่านนี้ปะ โอ้ดีมากที่หยุดไฟแล้วก็มา หยุด Evil Lord ได้ด้วยนะก็ดีมากเลย ถ้าเกิดด้วยความเก่งระดับนี้เนี่ยต้องไปช่วยโลกได้แน่โอเคครับ จบบทที่4ไป ตอนนี้รู้สึก <laughs> มันก็ง่ายนะถ้าเกิดเล่นเป็นแล้วอะ ข้าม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  โอเค Wood Guard Rank True Hero แล้วโอ้โหไม่ใช่ระดับไอ้กากๆแล้ว โอเค หลังจากที่ช่วยป่าจากไฟ แล้วก็เลือกที่จะไป เอาชนะลอร์ดโยกราฟเรียบร้อย แล้วก็ ด้วยการช่วยเหลือของเซซิเลียที่น่ารัก ก็ NTV ก็กำลังอะไรอะ หาอะไรต่อไปในแดนต่อๆไปอะนะ อ้าว บทต่อไป Through the Forest ครับ บทที่ 5 นะ โอเค โอเค ดีมาก ดีมากนะ ทำต่อไป โอ้โห เฮ้ย แต่เซซิเลียนี่เป็นผู้ช่วยเราคนแรกเลยนะครับ ที่มาช่วยสู้เนี่ย คนอื่นนี่ไม่มีใครช่วยสู้เลย ก็โอเค ขอ save state สักนิด save state ที่ 3 แล้วกันเนาะ save ทับไปเลย โอเคครับ ก็ อันนี้มันเพิ่ง 10 นาที เราเล่นต่ออีกสักด่านได้อยู่ ก็มาครับ อันนี้ overwrite ไปซะ มาครับ ด่าน Through the Forest นะ สตาร์ทกันเลย บทที่ 5 Through the Forest เล่นใน PPS SPP นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับ คือมันปรับความเร็วได้อะดีมากเลย เฮ้ย กระซิบกระซิบกระซิบแมดวูดเดี๋ยวไอตัวนี้เหมือนเกม <laughs> เหมือนจากตัวจากเกมเคอร์บี้มากอะแต่แค่มันตัวสีดำกว่าแล้วหน้าตามันดูไม่ดีเท่าไหร่ โอเค มันมีบางคนปล่อย spell มาอีกแล้ว ปล่อยเวทมนต์มาอีกแล้ว อยู่ที่ป่าลึกตรงนู้นเลย โอเคครับ ก็มีวิลเลจอยู่ทางนู้นนะ ไป ขอเพลงที่สบายๆ ดีมากครับ โอ้โห เพลงนี้สบายมากนะ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ มี buckler ที่จะช่วยให้เราได้ เกราะหรืออะไรแบบนี้นะ รอไอโรบิน <laughs> โรบิน เฮ้ย เธอเนี่ยมีแผนที่จะไปตามป่านี่เหรอ มันมี Evil Lord มานะ โอเค จะว่าไปเกาะที่ให้มา ในด่านที่แล้ว ผมลืม เกาะที่ให้มา ผมลืมใส่ก่อนเข้าด่านนี่หว่า ไม่เป็นไร แต่ริชาร์ดบอกว่าถ้าอยากจะให้เราช่วยเนี่ย ก็จ่ายมา300นะ โอเค ดีมาก ดีมาก ต้องจ้างอยู่แล้วครับ เพื่อเป็น อย่างหนึ่งนะ แต่ว่าขอเก็บตังค์ไปซะก่อนละกันมา เพื่อความสะดวกในการสู้ ตีตีตีดีมาก โอเค เวล4แล้ว ตรงนี้จะยากขึ้นปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตาย <laughs> ตายเลยเหรอ โหดไปเปล่า ตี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  โอเค โอเค เลเวล5แปลว่าเรายังข้ามสะพานไม่ได้ครับ ตรงนี้เรายังกากอยู่นั่นเอง มา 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 เข้าเมือง เข้าเมือง มาจ่ายตังก่อนเพื่อ reset เวลา ซื้อ herb เพื่อที่เราจะได้รีเลือดนั่นเอง ซื้อ Longer Axe เพื่อเพิ่มพลังโจมตี Buckler เพื่อเพิ่มพลังป้องกัน โอเคครับ เพิ่มพลังป้องกันก่อน แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี โอเคครับ จัดไป โอ้ เพลงนี้ฟังกี่ทีก็ยัง สนุกเหมือนเดิม ดีมาก ดีมากนะ อุ้ยเลเวล8แล้วตอนนี้เรามากกว่าเลเวลมากกว่า Evil แล้วใช่ไหมโอเคดีมากครับ เรามาถึงระดับนี้ได้ หมู่บ้านนี้มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อเป็นหมู่บ้านธรรมดานะครับไม่มีอะไรมาก แต่ว่า mushroom นี้แพงนะ50เลยอ่ะ เอาจริงๆถ้าเกิดกลับไปซื้อหมู่บ้านเดิมจะถูกกว่าแต่ว่ากลัวจะไม่ทัน เพราะฉะนั้นเรา ซื้ออะไรตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน ส่วนไอ้ของ การ reset เวลาแล้วก็ขอ reset ตรงนี้เลยแล้วกันนะโอเค ตอนนี้เราต้องทำการกลับไปว่าจ้างไอ้คนนั้นครับ กลับไปว่าจ้างไอ้คนที่มันต้องการให้เรา จ่าย 300G อ่ะ ก็ถ้ามีเสียงแทรกนิดหน่อยก็ขออภัยนะครับ นี่เกมนี้จริงๆมันมากนะแล้วก็เก่ามากๆแล้วด้วย <laughs> ดูจากกราฟิกได้นะ น่าจะใช้ RPG Maker เวอร์ชันโคตรเก่าทำนะครับ จริงๆสู้ตรงแรกๆนี่ไม่ค่อยได้ตังค์ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ มา reset เวลา300แล้วก็ จ้างริชาร์ด ดีมากโอเคไปกันเถอะ เยี่ยม ริชาร์ดมา join party เราแล้วแล้วก็ไปเลยครับ วิ่ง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 ถึงเวลาวิ่งแล้วเฮ้ยมันพาหมามากัดปะเนี่ย เฮ้ยเธออยากไปสู้ Evil Lord หรือเปล่าใช่สิ ฉันน่ะ แต่งเพลงมาด้วยชื่อว่า Hero Journey นะเอาล่ะมา ก็ให้บอกว่าการเดินทางของนายเป็นยังไงโอเคได้ครับได้มา อ่ะฮะก็เธอไปเจอราชาสินะแล้วยังไงต่อล่ะ ก็ นะก็ น่าจะดีกว่าการวิ่งเร็วอะไรของมันเนี่ยฮะแปลนามมันทำไม่ออกโว้ย เอาล่ะก็ partnership เนี่ยจบที่วิลเลจนะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะคือมันจะไม่ไปสู้ที่ปราสาทกับเราใช่ไหม เอาล่ะเอา partnership เราจะจบที่วิลเลจโอเคครับแปลว่าเราจะไปถึงแดนข้างหน้านี้ไม่ได้โอเคครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรา เอ้าทำไมเราวิ่งขึ้นเนี่ยไม่ เราขอเก็บเวลนิดนึงนะ แล้วก็จะ reset เวลาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแล้วก็ไปสู้กับ Evil Lord นั่นเอง เดี๋ยวเข้าวิลเลจแล้วโอเคครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับโรบินแล้วก็ไอ้ริชาร์ดนะครับไป จ่ายเวลาแล้วก็ซื้ออะไรดีเอาเผลอกินใบหญ้าเผลอกินไอ้ใบสมุนไพรไปแล้วเอาเป็นว่าช่างมันไป ตีกันเลยกับบอสนะครับเพราะว่าเราชนะแบบชิวๆแน่ๆดูดิตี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 เรียบร้อยครับ Quest clear เย่เอ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห หัวหน้าหมู่บ้านเขาก็ให้ <laughs> สมบัติมาอีกแล้วนะ เป็น Comfy Sandals ก็คือเป็นเหมือนรองเท้านั่นเองครับ โอ้ เยี่ยมมากเลย เราก็เดินทางกันต่อดีกว่านะครับ น่าจะมีที่ไอ้พวกวิลเลจอื่นที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราอีกนะ โอ้ เอา rank sucky hero เฉย เมื่อกี้อุตส่าห์ได้เป็นฮีโร่ดีๆแล้วทำไมมันกลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้วเนี่ยฮะ ก็ด้วยการช่วยเหลือของ เรานะครับ แล้วก็ไอ้ ริชาร์ดและหมาป่าของเขาทำให้เราอ่ะสามารถสู้ชนะ ไอ้ต้นไม้นั้นมาได้นะฮะ ผ่านป่านั้นมาได้ ก็ ด่านต่อไป Courage Mountain นั่นเองครับ ก็ part นี้ก็ 16 นาที 2 ด่านก็โอเคแล้วนะ ผมว่าสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่า Subscribe นี้สำคัญมากนะ ก็ช่วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ เดี๋ยวเราขอกดเมนูการแบบ กดไงวะ เดี๋ยว save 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 เลย มีให้ 5 Data แฮะ ก็โอเคครับ save Data นี้แหละ ไป โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้มีเท่านี้แหละครับ